สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนาย คลิปพิเศษนะคะ อาทิตย์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีกัน ส่งผลอย่างไรกับชาวมังกรบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปดีที่สุดนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับชาวมังกรค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทย ในช่วงวันที่ 18 กันยาถึง 18 ตุลาคมนะคะ 1 เดือนเต็มๆตรงนี้นะคะ ที่ อาทิตย์นะคะจะสถิตอยู่ที่ราศีกันนะคะ และอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสุภะนะคะ ของชาวมังกรนะคะ ในเรือนสุภะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศ การเรียนรู้ ความตั้งมั่นความศรัทธาในเรื่องดีๆนะคะ พออาทิตย์เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก่อน สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นคือมันมีโอกาสในเรื่องของการงานการเรียน โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ได้รับโอกาสใหญ่ๆ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนก็ได้ เรียนจบนะคะ หรือได้เรียนในอย่างที่ตั้งใจประมาณนี้นะคะ โดดเด่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ สภาวะจิตใจ นะคะ จะรู้สึกว่ามีสภาวะจิตใจที่เราอยากจะทำความดี เราอยากจะทำสิ่งดีๆนะคะ อยากจะคิดที่จะเริ่มเรียนรู้ทั้งในเรื่องของ บางคนอาจจะเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณ นะ การตื่นรู้ การพัฒนาตัวเอง ทางด้านศาสนาในเชิงจิตวิญญาณ ความศรัทธาตรงนี้ บางคนอาจจะเป็นเรื่องการเรียนรู้ทางโลกก็ได้นะคะ ในเรื่องที่ต้องระมัดระวัง อาทิตย์เนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยนะคะ โดยมีอังคารน่ะรออยู่แล้วในราศีกัน พออาทิตย์เข้ามาเนี่ยเขาไม่ถูกกัน เขาเป็นดาวคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นเรื่องที่ ชาวมังกรจะต้องระมัดระวังก็คือ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสที่เข้ามา ด้วยความที่มันมีเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศหรือเป็นเรื่องของระยะทาง ก็ต้องดูแลในเรื่องของการเดินทางต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารหลักฐานอะไรอาจจะต้องรอจังหวะเวลา มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามา ที่ทำให้มันราบรื่นไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ ใจเย็นๆหน่อย รอจังหวะเวลานิดนึง พ้น 3 ตุลาไปจะดีขึ้น นะคะ พ้น 3 ตุลาไปเขาจะออกห่างจากกันนิดนึงละนะคะ ไปอยู่คนละราศีละ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ มองว่าใจเย็นน่ะ จะแก้ไขได้ในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะ ดูแลในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของการเดินทางประมาณนี้นะ ให้มีสติให้ใจเย็นนะคะ ก็จะดี มาดูในเรื่องไพ่กันบ้างนะคะ ใบแรกคือ10เหรียญนะ โอกาสใหญ่ๆ เกี่ยวกับต่างประเทศเห็นไหมคะ ชัดมาก แล้วมันขึ้นมา2ใบเลยนะ The Emperor นะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานจะมีการดีลกับเจ้าใหญ่ๆ ที่เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะ ดีมากบอกเลย ดีมากๆ ได้ไปอยู่ในกลุ่มคนที่แบบ เขาประสบความสำเร็จแล้วอะ แล้วเราได้โอกาสเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมใหม่ๆ สังคมที่จะ ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีหน้าที่การงาน มีโอกาสที่ดีขึ้นแบบนี้เลยอะมันดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบใหญ่นะ The Emperor คือไพ่ใบใหญ่นะคะ ใครทำธุรกิจบอกเลยลู่ทางดีมากนะคะ เป็นลูกน้องลูกจ้างก็มีโอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวบอกเลยมีเงินก้อนเข้ามาแน่นอนค่ะ ดีมาก 10เหรียญคือเต็มที่เลยนะคะ คือพื้นดวงดีก็เป็นแสนเป็นล้านเนาะ พื้นดวงปานกลางก็เป็นพันเป็นหมื่นนะ คือ ผู้คนนิยมชมชอบคุณเนาะ แล้วก็ให้โอกาสคุณเยอะมากๆก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ดวงฟื้น ดวงฟื้นดวงเปิดนะคะ สี่ถ้วยหัวกลับนี่คือ ไออารมณ์ผิดหวังไม่โอเคมันผ่านมาละ ดวงเปิด ไพ่หัวกลับแต่ดวงเปิดนะ นะคะ Nine of Swords นะคะ หัวกลับ คุณไม่ใจร้อน แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทาง หรือบางทีไม่ได้เดินทางเนี่ยอยู่ปกติเนี่ย ระวังพวกของมีคม ระวังมีแผล การขับรถขับราต้องใจเย็นๆ ไม่งั้นมันอาจจะมีเฉี่ยวได้อะ ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ คุณพยายามใจเย็นแล้วแหละ แต่บางทีมันก็เนาะ ก็เอาป้องกันให้ดีที่สุดนะคะ ในช่วงประมาณตุลาอาจจะมีช่วงที่ใจร้อนสักหน่อย โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเยอะสักหน่อย แล้วก็ขยันมาก ก็ต้องระวังอารมณ์ร้อนอยู่นะคะ อาทิตย์ก็คือความร้อนนะเนาะ พยายามให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมจะได้ไม่ป่วยนะ ทำเยอะเกินไปก็อาจจะมีป่วย มีใจร้อน ใจเย็นๆนะคะ มองว่าความสำเร็จมันมาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วอะ โอกาสใหญ่ๆ เพราะฉะนั้น รักษามันไว้ด้วยความรู้สึกที่มันผ่อนคลายและพอดี ถ้าใจร้อนบางทีมันยิ่งทำให้เราเหนื่อยและเครียด และยิ่งทำให้อะไรที่ควรจะเร็วช้าลงได้นะ นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจาก The World มาจากเด็กหรือคนท้อง ชาววันเสาร์ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือผู้หญิงก็ได้นะคะ ผู้หญิงที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ Page of Pentacles ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนผิวขาวร่างเล็ก หรือสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวมังกร ขอให้ชาวมังกรมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ